กีตาร์อยู่ตรงเส้นครับ วาวา หันหน้ามาหน่อย ยิ้มหวาน อ่าเตรียมพร้อม หนึ่ง สอง สามไป วาวาแซงไปเลย
เร็วกีตาร์เร็วๆ ตาแรงๆ
วาวาแซงไปเลย เออวาวาทำดีมากเลยค่ะอย่างเงี้ย วาวาเป่าลมค่ะเออดีมากทำให้เป็นนิสัยนะคะ กีตาร์ครูบอกให้ถึงแล้วเป่าลมไงครับทำให้เป็นนิสัยไง